วันนี้อาทิตย์ที่ 16 เดือนพฤศจิกา มาดูผักที่ปลูกช่วงหน้าหนาว มันจะมีพวกไชเท้า แล้วก็ขาวปี แล้วก็ผักกาดดอยตุง โซนนี้ก็จะเป็นเนี่ย ผักกาดขาวปี เพาะต้นกล้าแล้วก็ลงปลูก แล้วก็หัวไชเท้า หัวไชเท้าปลูกเยอะเหมือนกัน ไม่ได้ปลูกส่งร้านนะ ปลูกแบบ เขาเรียกอะไรนะ ปลูกแจกเพื่อน นี่ ได้กินแล้วนี่ หัวขนาดนี้ โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวเอาสักสองหัว สามหัวนิดนึง วันนี้เอาไปให้พี่คนไทย กินได้นะ ถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกไดกองเนาะ ถอนยากนิดนึง ไดกอง หัวไชเท้า ใบเขากินได้นะ ญี่ปุ่นเขาจะไปดอง อ๋อ แมงกิน เดี๋ยวเอาอันไหน เดี๋ยวให้ดูผักคุณยาย ผักคุณยายสวยนะ ผักคุณยายสวยมาก แล้วก็ผักคุณตาโซนโน้น ตอนที่ท่านปลูกน่ะ ประมาณวันที่ 1 เดือนกันยา เอาเมล็ดลงดิน แล้วก็ต้นกล้าเอามาปลูกเลย ปลูกรอฝน ช่วงที่ปลูกน่ะ อากาศร้อนมากเลยไม่มีฝน งามเลยวันนี้ งามมากเลย นี่ อันนั้นบัวหิมะคุณยาย ปีนี้ที่สวนไม่ได้ปลูกบัวหิมะ นะ อันที่เป็นเขียวปี เขียวปีญี่ปุ่น เป็นผักดองญี่ปุ่นตามช็อปเนี่ย แล้วก็จะมีผักอะไรนะ ที่เขาใส่น้ำ ใส่กับพวกสุกิยากิ หม้อซุปน่ะ หม้อซุป หม้อไฟญี่ปุ่น นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน มีพวกสลัด สวย สวนผักคุณยาย ส่องนิดนึง แล้วก็กะหล่ำดอกนะ กะหล่ำดอก แล้วก็มันเทศ ไม่ใช่ ไม่ใช่มันเทศ โทษที โปเตโต้ มันฝรั่ง มันฝรั่ง นี่ ท่านลงประมาณเดือน 9 เนี่ย เราก็จะรื้อกินในช่วงนี้เนี่ย เดือน 11 12 ทนหนาวไม่เป็นไร เดี๋ยวดูขาวปี ขาวปีนี้ก็คุณยายลงประมาณปลายเดือนกันยา แต่ช่วงโน้น ทางโน้น ไม่ใช่ช่วงโน้น ทางโน้นลงช่วงเดือนกันยา อันนี้ปลายกันยา สังเกตคุณยายปลูกผักช่วงไหนช่วงไหน ชาวญี่ปุ่นเขาจะเก่ง เก่งเรื่องเวลา ถ้าไม่มีฟ้าฝนเขาก็ลงเมล็ดรอ นี่ อันนี้ แล้วก็แครอท แครอทนี่ คุณยายหว่านประมาณปลายเดือน 8 เห็นหว่านเมล็ดพันธุ์อยู่ เพราะว่าสวนข้างๆ มาเก็บพริก ก็จะคุยกับคุณยายตลอด แล้วก็หลานสาวคุณยาย ดูหัวไชเท้าคุณยายดิ โตมากเลยเนี่ย ถ้าถอนนี่โตนะ แล้วเนี่ย นี่ เอาหอม ต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยสวยมากเลย คุณยายปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว รู้สึกว่าเมล็ดพันธุ์จะเอาลงดินหว่านๆ พอต้นกล้าเริ่มที่แบบจะปลูกแยก ก็เอามาปลูกตรงนี้ ทำต้นกล้าเอง สวย ของคุณยายสวย สวยมาก ด้านนี้ไม่ค่อยแจ่ม หญ้าก็เยอะ เนี่ย อันนี้ขาวปีกำลังห่อ ประมาณสัก 2 อาทิตย์น่าจะตัดเอาไปกินได้เนาะ นี่ ด้านนี้สวย สวยนิดนึง สวยมานิดนึง หนอนลงเหมือนกันนะช่วงนั้นนะ ช่วงที่เป็นต้นกล้าเล็กๆ น่ะ พ่นนิดนึง พ่นยานิดนึงอะ ไม่งั้นไม่ได้กิน พ่นแล้วก็ปล่อย คุณยายท่านก็พ่นนะ ไม่ใช่ไม่พ่น อันนี้น่าจะลงหอมใหญ่ หอมใหญ่ ค่ะ ดูด้านนี้ก็จะเป็นขาวปี วันนี้ว่าจะมาดูพริกมันมีแดงไหม จะเก็บได้ไหม คราวก่อนเก็บไปประมาณวันศุกร์ที่แล้วเนาะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ยังไม่แดงเท่าไหร่ อันนี้ขาวปี ไม่ค่อยงาม โซนโน้นงาม เหมือนดินมันแน่นอะ ก่อนปลูกก็หว่านปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็พรวนๆ ทิ้งไว้ แล้วก็เอาต้นกล้าลง อยากให้ดูเนี่ย ผักกาดขาวปีดอยตุง เอาไปต้มจับฉ่ายอร่อย ไม่ขมนะ ต้มจืดก็อร่อยเนี่ย แกงอ่อมก็อร่อยมากเลย เนี่ย ตอนที่ปลูกนึกว่าจะไม่รอด ต้นกล้าไม่เวิร์กเลย ตอนที่ปลูกนะ ต้นกล้าตาย เนี่ย บรรยากาศ วันนี้ 10 องศานะ 10 องศา กลางคืน กอสวย จะดองก็ได้นะ ต้มจับฉ่ายอร่อย เดี๋ยววันนี้ต้องตัดออกให้คุณยาย คุณยายชาวไทย ท่านบอกว่าเอาไปต้มจับฉ่ายอร่อย วันนี้ไม่มีแดด ตอนนี้ก็ 8 โมงแล้วนะ 8 โมงเช้า 8 โมง 5 นาที วันนี้แดดช้า แดดมาช้า ให้ดูพริก พริกดกดก ดกดก ดกมากเลย เสียดาย อากาศจะหนาวแล้ว ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะเก็บถึงเดือนธันวาประมาณที่ 5 ที่ 6 นอกนั้นก็ตาย แม่คะนิงลง เนี่ย อันนี้พริกซุปเปอร์ฮอต พริกซุปเปอร์ฮอต ดก ดกมากเลยน่ะ ทำไมมันดกขนาดนี้ อากาศเขาชอบอากาศเย็นๆ 17 18 องศา หมูป่าเข้าสวนนะ มาแล้ว ร้ายมากเลย เขาหาไอ้อะไรนะ เขาหาไส้เดือน คุ้ยหาไส้เดือน โอ้ ลงสวนแย่ มันต้องทำที่กั้นไฟฟ้า แต่ว่าลงทุนสูงมากเลย แล้วก็อายุเยอะด้วย ไม่อยากจะแบบลงทุน ดีนะมันลงมาช่วงนี้ พูดถึงมันไม่ค่อยกินหรอก แต่มันจะแบบคุ้ยๆ ดินแล้วมันจะทำลาย มันหัก เดี๋ยวดูมะละกอ มะละกอ เสียดาย ไม่แจ่ม เดี๋ยวจะตัดทิ้งแล้วเนี่ย ตัดออก เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้สวนผักคุณตา สวนผักคุณตาก็สวย คุณตาชาวญี่ปุ่น ดูผักโซนด้านนี้ของคุณยายเนาะ ก่อนจะไปสวนคุณตาด้านโน้นนะ สวย สวยมากเลย นี่ผักกาดขาว สวนครัวคุณยาย ลูกหลานก็มาช่วยทำอยู่สองสามคนเห็นอยู่ แล้วคุณตา แฟนคุณยาย นี่สวย เนี่ยสวนคุณตา ตอนที่คุณตานะเอาลงเนี่ย นึกว่าจะไม่รอด แย่ แย่ยิ่งกว่าของคุณยาย ฝนไม่ตก สวยมากเลยนะ กอใหญ่ด้วย วันก่อนเห็นคุณตามาพ่นยาอยู่นะ นี่สวย ก็จะมีพวกกะหล่ำดอกบรอกโคลีเนาะ แล้วก็ไดก้อง ไอหัวไชเท้า บ๊วยเล้ง เดี๋ยวให้ดูสวนผักคุณตา คุณตาปลูก มันจะมีผักชุนงิกึ เขาจะกินกับพวกอะไรนะ หม้อสุกิยากิ แล้วก็หัวไชเท้าเนี่ย หัวไชเท้าคุณตา แล้วก็ผักสลัด ผักปวยเล้ง บรอกโคลี แล้วก็ขาวปี ขาวปีมันจะทนหนาว ทนหิมะ เนี่ย ตอนที่คุณตาเอาลงดินนะ นึกว่าจะไม่รอดเนี่ย งาม งามมากเลยนะ กอใหญ่ด้วย น่าจะเป็นพันธุ์แบบ F1 ประมาณอายุน่าจะประมาณ 70-80 วันได้กินนะ เพราะว่ามันจะกอใหญ่ ถ้า 60 วัน มันจะมีหลายสายพันธุ์เนาะ ขาวปี 60 วันก็คือเก็บเกี่ยวผลผลิต 70 วัน แล้วก็ 80 วัน 90 วันก็มี น่าจะเป็น 80 นะ แล้วก็พันธุ์ F1 ด้วยเห็นไหม มันจะกอโต ที่บ้านเนี่ย ที่ปลูกเมื่อกี้เนี่ย ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย ของคุณตากับที่บ้านอ่ะ มันจะไม่เหมือนกัน ของที่บ้านจะเป็นพันธุ์แบบ 60 วัน ซื้อเมล็ดพันธุ์ 60 วัน ของคุณตาน่าจะเป็นไม่ 80 ก็ 90 แล้วก็ F1 เดี๋ยววันหลังจะถามคุณตาเนาะ คุณตาทำต้นกล้าเอง ปลูกเยอะเหมือนกัน สวย ด้านโน้น คุณตาไม่ปลูกมั้ง แบบไถแบบไม่ให้หญ้าเข้ามาเฉยๆ อายุเยอะแล้วนะ 90 แล้ว เดินแบบหลังเป็นตัวยูแล้ว จริงๆ สวนคุณตาไม่ไกลจากสวนนั่นน่ะ เดินไปไม่กี่ก้าวนะ ด้านโน้นสวนคุณตา ด้านนี้สวนคุณยาย ด้านโน้นสวนป้าพร สวย ชอบมอง ปลูกผักแบบนี้เนี่ยสวย มันจะมาไวเนาะ ประมาณสักเดือนครึ่งเนี่ย มันก็จะงาม ผักพวกนี้มันจะอายุแบบเก็บเกี่ยวผลผลิตเร็วมาก 2 เดือน 3 เดือน ไม่เหมือนพริก พริกจะนานกว่าจะได้เก็บเกี่ยว